มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายแพทย์วรงค์เตือนด่วนอย่าเพิ่งรีบลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ ระบุอย่ารีบลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล ความคิดเห็นส่วนตัวของผมพี่น้องมีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐ เพราะว่าข้อมูลก็ต้องลงผ่านแอปเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญมาก สามารถเชื่อมไปยังข้อมูลสำคัญสำคัญได้ อนาคตนายกเศรษฐาในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมจะออกอย่างไรก็ไม่รู้ ถ้าถูกถอดถอนก็ต้องตั้งรัฐบาลใหม่ แถลงนโยบายใหม่ ใครจะมาเป็นนายก นโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะยังอยู่หรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่ข้อมูลลับส่วนตัวของเราถูกเขาเอาไปหมดแล้ว ทางที่ดีใจเย็นๆนะครับ รอดูความชัดเจนให้แน่นอนก่อน พี่น้องได้เงินแน่นอน ไปลงทะเบียนเมื่อทุกอย่างแน่นอนในช่วงต้นเดือนกันยายนก็ยังทัน เพราะเขาหมดเขตลงทะเบียนผ่านแอป สิบห้า กันยายนนี้ ผมเกรงว่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมือง เงินก็ไม่ได้ ข้อมูลลับส่วนบุคคลก็ถูกเขาเอาไป ประชาชนจะซวย แต่เขาลอยตัว นายแพทย์วรงค์เตือนด่วนอย่าเพิ่งรีบลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ